บทที่ สามสิบหก ไทยอึ้งลำบากใจอยู่เหมือนกัน หยาพยายามปลดมือไทยออก แต่ไทยยังยึดไว้แน่น หยาพูดด้วยน้ำเสียงเจือสะอื้น ปล่อยฉัน นายกลับไปอยู่กับชาวตลาดเถอะ ยังไงเราก็อยู่กันคนละข้าง คุณหยา ฉันบอกให้ปล่อย หยาปลดมือไทยออก มุกดาได้ทีกระชากไทยคืนมา ดอกแก้วยิ้มพอใจ แต่หนึ่งกลับเดินเข้าไปประคองหยาซะเอง เดี๋ยวผมไปส่ง มุกดาร้องกิ๊กกิ๊กอย่างขัดใจ ที่เห็นคนที่แอบหมายปองหล่อนไปช่วยหยา แต่สำหรับหนึ่งเขาคิดอยู่เสมอว่าคุณหยาเคยดีกับเขา มันจะแปลกอะไร ถ้าเขาจะมีน้ำใจกับคนที่เคยดีกับเขาบ้าง และอีกอย่าง หนึ่งไม่คิดว่าคุณหยาจะใจร้ายอย่างที่ใครๆว่า คุณดอกแก้วเสียอีกที่ไม่น่าไว้วางใจ มุกดาเองก็เป็นฝ่ายเห็นว่าดาราสาวคุยกับชิดชัย ทำไมไม่บอกให้ชาวตลาดรู้ เด็กหนุ่มแอบชำเลืองมองคุณหยา เขาเห็นคุณหยาซุบๆ คล้ายกับคนเป็นทุกข์ใจหนัก อยากจะปลอบแต่ไม่รู้จะทำอย่างไร ในเมื่อเขาก็เป็นแค่กุลีคนหนึ่งในตลาด เลยเดินไปเงียบๆอย่างนั้น พอถึงบ้านคุณหยาก็บอก ขอบใจมากนะหนึ่งที่อุตส่าห์มาส่งฉัน ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจคุณหยาดี หยายิ้มเชียว ฉันก็เข้าใจหนึ่ง แต่ยังไงก็อย่าถึงกับต้องเลือกระหว่างฉันกับคุณดอกแก้วเลย คุณดอกแก้วเขาดีกับพวกเธอมาก และอีกอย่าง มุกดาเขาก็แคร์เธอมาก อย่าทำให้มุกดาเสียใจ แล้วคุณหยา ฉันเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ ไม่ต้องห่วงฉันหรอก ดูแลตัวเองด้วยนะครับ หนึ่งบอกอย่างห่วงใย แล้วเด็กหนุ่มก็เดินกลับไป หยายืนซึม น้ำตาคลอ ดูเอาเถิด ขนาดเด็กหนุ่มอย่างหนึ่งยังพอเข้าใจหล่อน แต่คนที่เคยบอกว่าเขาจะจดจำในสิ่งที่ดีๆของหล่อนเอาไว้ กลับไม่สนใจเลย แกะผ้าพันผมที่เขาเคยให้ออกมาดูแล้วก็พึมพำ สุดท้ายนายกับฉันก็ต้องอยู่คนละฝั่ง หยาตัดใจทิ้งผ้ามัดผมลงกับพื้น ก้าวเดินผ่านไป กำไลที่เดินออกมาเห็น ก็รีบหยิบผ้าบาติกผืนนั้นขึ้นมาอย่างอ่อนใจ บอกกับตัวเอง กำไลจะไม่ยอมให้มันเป็นอย่างนั้นหรอกค่ะคุณหยา กำไลไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่กำไลกำลังคิด มันอาจจะเป็นไปไม่ได้ เมื่อดอกแก้วพร่ำบอกกรอกหูไทย แก้วรู้ว่าคุณไทยยังไม่ค่อยสบายใจนักเรื่องคุณหยา แต่มุกดาก็พูดถูกนะคะ เขาทำกับพวกเราเจ็บช้ำน้ำใจไว้มากจนไม่น่าให้อภัย เห็นชายหนุ่มเงียบไปดอกแก้วก็ว่าต่อ ไม่ใช่ว่าแก้วใจไม้ไส้ระกำนะคะ เพียงแต่แก้วไม่อยากให้คุณไทยไปยุ่งกับคุณหยา อย่างน้อยก็เป็นการรักษาน้ำใจของชาวตลาด และที่สำคัญ แก้วคงเสียใจแย่ ถ้าคุณไทยปล่อยให้คุณหยามาทำลายตลาดแสนรักที่เราสร้างมาด้วยกันกับมือ แล้วดอกแก้วก็เปิดประตูรถขับออกไป แต่จากกระจกหน้ารถ ดอกแก้วยังเห็นอาการของไทยที่อยู่ในอาการครุ่นคิด หน้านิ่วคิ้วขมวด ดาราสาวไม่พอใจอย่างแรง ได้แต่บอกตัวเองในใจ หล่อนจะทำทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้คุณไทยกลับไปหาคุณหยาเป็นอันขาด แต่ถึงดอกแก้วจะไม่ทำอะไรเลย ไทยกับหยาก็อาจจะต้องแยกจากกันจริงๆ ในเมื่อหยาตัดสินใจที่จะเลิกทำศูนย์การค้าแล้วจะไปต่างประเทศ แม้ใจจริงเถ้าแก่ไม่อยากให้ผู้เป็นบุตรสาวไปนัก แต่เมื่อเห็นว่าหยาไม่สบายใจเป็นอย่างมากกับอาการรังเกียจรังงอนของชาวบ้าน เถ้าแก่ก็เห็นว่านี่อาจเป็นอีกหนทางหนึ่งที่ทุกอย่างจะคลี่คลาย แต่เมื่อชิดชัยรู้กลับเต้นเหยง เนื่องจากหนี้การพนันที่ก่อไว้ก้อนโตเริ่มถูกผู้มีอิทธิพลมาทวงถาม และเขาไม่มีปัญญาจ่ายให้ หนุ่มผู้รับเหมาก่อสร้างรีบโทรหาทศวุฒิหวังจะให้แฟนคุณหยาช่วยจัดการ แต่เหตุการณ์กลับกลายเป็นเรื่อง กลายเป็นว่าชนวนให้คุณทศวุฒิ ทะเลาะกับหยา บอกผมได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ทศถามเสียงแข็งและหยาก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนอกจากเดินไปอีกมุม ว่าไง เขาย้ำจนหล่อนต้องตอบ หยาคิดดูแล้ว หยาไม่เหมาะที่จะเป็นนักธุรกิจหรอกค่ะทศ หยาทำไม่ได้ ทำไม่ได้หรือไม่อยากทำ ทศวุฒิเสียงดัง นี่คงเป็นเพราะพวกตลาดใช่ไหม ถึงทำให้คุณตัดสินใจแบบนี้ หยาหันมามองทศรีบอธิบาย แม้เขาจะพูดถูกเพง ไม่เกี่ยวใครทั้งนั้นค่ะทศ มันอยู่ที่ตัวหยาเอง หยาทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ ทั้งๆที่มันสำคัญกับอนาคตของเรานะหยา คุณแม่ผมจะยอมรับเรื่องของเรา ถ้าหยาพิสูจน์ให้ท่านเห็นว่าหยาทำได้ มาถึงขั้นนี้หยาก็ตัดสินใจ เรื่องของเรามันก็เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะทศ ยังไงคุณแม่ของคุณไม่มีวันยอมรับหยา คุณหมายความว่ายังไง เหมือนอย่างที่แม่คุณบอก เราไม่เหมาะสมคู่ควรกันหรอกทศ ปล่อยให้เรื่องของเรามันจบลงเถอะค่ะ ทศอึ้งไปครู่ แล้วก็ถามเสียงปลา เป็นเพราะคุณแม่ของผม หรือเพราะไอ้หนุ่มฟาร์มเห็ดกันแน่ที่ทำให้คุณเปลี่ยนใจ ทศวุฒิผุนผันเดินออกไป ทิ้งให้หยายืนนิ่ง น้ำตาซึม ที่เขาพูดใช่ว่าหล่อนยอมรับผิดทุกเรื่องเอง เมื่อเรื่องลงเอยตรงที่ทศวุฒิกับหยาตกลงแยกทางกัน ชิดชัยก็เคว้ง เขามองไม่เห็นทางใดที่จะหาเงินไปใช้หนี้ได้ นอกจากหันไปเล่นการพนัน หนุ่มผู้รับเหมาเล่นจนลืมวันลืมคืน แต่ยิ่งเล่นเขาก็ยิ่งเสีย ชายหนุ่มเดินหงุดหงิดไปหากำนัน กำนัน ฉันขอร้องเถอะ ฉันต้องการเอาเงินไปใช้หนี้ ฉันก็ต้องการหนี้ที่นายชิดชัยยืมฉันไปเหมือนกัน เจอไม้นี้ชิดชัยก็เหวอไปเหมือนกัน แล้วถ้านายชิดชัยไม่มี กำนันขู่ ฉันก็คงต้องทวงหนี้เหมือนกับเจ้าหนี้รายอื่นๆ กำนันเพียงแต่ขู่เพราะไม่อยากให้ชิดชัยเป็นหนี้การพนันไปมากกว่านี้ แต่หนุ่มผู้รับเหมากลับคิดในทางตรงกันข้าม เรื่องอะไรเขาจะปล่อยให้กำนันมีชีวิตอยู่มาทวงหนี้ เขาจะต้องหาวิธีที่กำจัดกำนันเสียก่อน ตีหนึ่งของคืนนั้น เมื่อกำนันขับรถกลับบ้าน ชิดชัยก็ขับรถตาม เขาอาศัยช่วงปลอดคนยิงกระหน่ำใส่รถของกำนันอย่างไม่ยั้ง แต่โชคดีที่ไทยกับหนึ่งขับรถผ่านมาเสียก่อน จึงช่วยกันนำกำนันไปส่งที่โรงพยาบาล ชิดชัยแอบหลบหนีอย่างหัวเสีย เขาไม่เคยคิดว่ากำนันจะดวงแข็งขนาดนั้น นี่ถ้ากำนันมันฟื้นมามันจะรู้ไหมลูกพี่ ว่าเราเป็นคนดักทำร้ายมัน คมถามอย่างเป็นห่วง ถึงชิดชัยจะร้ายกับคนอื่น แต่กับคมเขาก็ยังเป็นเจ้านายที่ดี คมจึงอดห่วงไม่ได้ เพราะหากกำนันรู้ตัว ชิดชัยก็คงจบเห่ แล้วคมก็ได้ยินผู้เป็นนายถอนหายใจหนักหน่วง ถึงไม่รู้ว่ามันต้องสงสัยบ้างแหละ จริงๆเลย ทำไมชีวิตฉันมันถึงได้มีอุปสรรคอย่างนี้วะ กำลังจะมีเงินมาจ่ายหนี้ แต่อยู่ดีๆยายคุณหนูหยาก็ดันเลิกสร้างศูนย์การค้าเสียอีก พอจะฆ่ากำนันปลดหนี้ ไอ้ไทยก็เสือกมาขวาง นั่นน่ะสิครับ แล้วนี่เราจะทำยังไงกันดี ชิดชัยคิดไปครู่แล้วก็ยิ้มออกมา แกลืมไปแล้วเหรอว่าเรายังมียายดอกแก้วอีกคน ในอีกไม่กี่วันต่อมา ชิดชัยจึงไปดักรอดอกแก้วที่คอนโด ดาราสาวไม่ทันรู้ตัว พอก้าวลงจากรถก็ฮัมเพลงอย่างสบายใจ ชิดชัยที่แอบซ่อนตัวอยู่ถลาออกมาล็อกตัวดอกแก้วไว้ ดอกแก้วจะกรี๊ด แต่ชิดชัยเอื้อมมือมาตะปบปากไว้ นึกว่าจะหนีรอดเหรอคุณดอกแก้ว ร่างกายกำยำลากดอกแก้วมายังมุมที่มืดปลอดคน ดอกแก้วอู้อี้บอก ปล่อยฉัน หล่อนมองชิดชัยด้วยสายตาอ้อนวอน ชิดชัยยิ้มเหี้ยมเกรียม ปล่อยก็ได้ แต่ถ้าคุณตุกติก ผมจับคอคุณบิดแน่ เมื่อดอกแก้วพยักหน้า ชิดชัยจึงเอามือออก แต่ดาราสาวกลับร้องกรี๊ดจนชิดชัยต้องตบพัวเข้าที่ปาก แล้วหล่อนก็ล้มลงไปกองกับพื้น ชิดชัยจิกผมดอกแก้วขึ้นมา เดี๋ยวก็เอาตายซะนี่ คราวนี้ดาราสาวกลัวจะลนลาน เพราะรู้ตัวดีว่าคนอย่างชิดชัยทำได้แน่ๆ หล่อนรีบยกมือไหว้ อย่า อย่าทำอะไรฉัน ฉันยอมแล้ว นายต้องการอะไร สั่งสอนคุณที่บังอาจมาแว้งกัดคนอย่างผม ผมสั่งไว้เลยนะ คุณต้องสร้างชื่อเสียงให้กับผมให้ได้ ไม่งั้นคุณเจอดีแน่ นายจะเอาเรื่องแม่ของฉันมาอ้างน่ะเหรอ ดอกแก้วยิ้มเหยียด นายก็เห็นแล้วนี่พวกนักข่าวเชื่อฉันมากกว่านาย แล้วสุดท้ายนายก็สู้ฉันไม่ได้ ชิดชัยเงื้อกำปั้นขึ้น แต่ดอกแก้วรีบเอามือมายันไว้ ดาราสาวปั้นหน้ายิ้มหวาน ใจเย็นๆ เรายังคุยกันได้ ถ้านายอยากให้ฉันช่วย ฉันก็จะช่วย ชิดชัยหรี่ตาลงมองดอกแก้วอย่างไม่ไว้ใจ แต่มีข้อแม้ว่านายจะต้องแยกคุณไทยออกจากคุณหยาให้ได้ คราวนี้ชิดชัยยิ้มเยาะ อ๋อ ที่แท้ก็เรื่องผู้ชาย ไม่ใช่แค่นั้นหรอก ดอกแก้วปฏิเสธ เพราะฉันไม่อยากให้คุณไทยกลับไปอยู่ที่ลพบุรีอีก เพราะฉะนั้นนายจะทำยังไงก็ได้ให้คุณไทยทิ้งฟาร์มแล้วมาอยู่กับฉัน ไอ้ไทยมันรับฟาร์มเห็ดของมันอย่างกับอะไรดี บ่นเป็นเชิงหารือ และดอกแก้วก็บอก แต่เท่าที่ฉันรู้มา ฟาร์มเห็ดของคุณไทยติดจำนองอยู่กับธนาคาร ฉันว่ามันคงไม่ใช่เรื่องยากนักหรอกที่จะทำให้ฟาร์มของคุณไทยหลุดจำนองไปจริงๆ ชิมชัยยิ้มเยาะ ถึงฟาร์มไอ้ไทยมันจะหลุดจำนองไปจริงๆ แล้วคุณมั่นใจได้ยังไงว่าไอ้ไทยมันจะยอมแยกจากคุณหยา ดอกแก้วตาแววลอด ได้สิ ถ้าคุณไทยรู้ว่ายายหยาเป็นคนอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ชิดชัยมองดอกแก้วอย่างไม่เข้าใจ ดาราสาวบอกอย่างเจ็บแค้น คุณไทยเคยทำผ้าบาติกมัดผมให้ยายหยา ก็ผืนที่มันชอบมัดผมนักนั่นแหละ ผ้าบาติกมัดผม ชิดชัยพึมพำ พูดแค่นี้นายคงนึกออกใช่ไหมว่าต้องทำยังไง ซึ่งถ้านายทำได้ ฉันสัญญาว่าคราวนี้จะช่วยนายจริงๆ แล้วอีกอย่าง ฉันยังมีเงินรางวัลเป็นของชำร่วยแถมให้นายอีกด้วยนะหนึ่งแสนว่าไง ชิดชัยยิ้มนิดๆ ลากเสียงยาว ตกลง แต่ถ้าคุณตุกติก มือหยาบหนาบีบคอดอกแก้วเบาๆ แต่ดาราสาวปัดออกทันทีสายตาไม่พอใจนัก เลิกขู่ฉันได้แล้ว ฉันน่ะแมนพอ โดยเฉพาะถ้าลงเรือลำเดียวกันแล้ว ฉันไม่หักหลังนายหรอก ทำให้ได้ก็แล้วกัน แล้วดอกแก้วกับชิดชัยก็ยิ้มเหยียดๆให้กัน สีหน้าอาฆาตมาตร้าย เมื่อรู้แผนการคร่าวๆ ชิดชัยก็ให้คมแอบไปขโมยเอาผ้าบาติกมัดผมของหยามา จะว่าโชคร้ายหรือความบังเอิญก็ได้ ที่กำไลเก็บเอามาซักและนำมาตาก จึงเป็นโอกาสให้คมแอบขโมยมาได้อย่างง่ายดาย คมยื่นผ้าบาติกให้ชิดชัยพลางถาม ตกลงว่านายยอมร่วมมือกับยายดอกแก้ว ถึงจะร่วมมือกัน แต่บอกตามตรงว่าฉันไม่ไว้ใจนางงูพิษดอกแก้ว เราต้องใช้วิธีแผนซ้อนแผน ชิดชัยบอกอย่างเจ้าเล่ห์ นายจะให้ผมทำยังไงอีก ไปตามหานางมาลีแม่ของนางดอกแก้วมาให้เร็วที่สุด ส่วนคืนนี้ฉันจะจัดการไอ้ไทยเอง ชิดชัยคำรามชูผ้ามัดผมของหยาขึ้นมอง ดวงตาวาวโรจน์